ค้างเลยเย็ดมอน ก็ล้างไม่ดีแล้วมั้ง ใช่ไปเลยพี่โอ่ง ล้างแม่งไม่ค่อยดีแปลกๆเพราะแม่งค้างด้วย
ไหนพี่เปิดเหรอ
เออสักแพ็คสักแพ็ค
ขอส่องหนะครับ
เออเขาบิ้วกันอ่าสักหน่อยสักหน่อยอ่า ดีล็อบบี้ทีหนึ่ง
แบงค์เติมไอ้แบงค์เติมไอ้แบงค์เติมหมื่นหนึ่งกูว่ากูว่าติดมึงเชื่อกูปะ
ไม่เอาไม่เอาคุยเติมหมื่นหนึ่งติดติดเฮียติดใจเด็กเพื่อนกูเด็ก
อุ้ยเหี้ย
ออกยากไอ้เฮียของมีมันมีไอ้ที่ทำนี่ตั้งแต่ตอนที่เคยเติมมันทำยากเฮีย มันไม่เคยออกเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่เชื่อในศรัทธานี่หว่าไอ้เหี้ย
ศรัทธาพ่อมึงสิศรัทธา เราเมื่อไหนไหนมาเปิดกันนะนะ ไม่เอาเหรอเออกูเจอละ เฮ้ยแต่นี้ก็เท่นะโอ้แล้วอันนี้อะล่าสุด นี่
อันบนสุดอะล่าสุดพี่
อสุวดากอน งับ เฮ้ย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  โอ้โห แม่ขาวอก
ทองมาเลย ปีมังกร
จบปีมังกร แม่มังกรไหม
แบงค์เปิดไปเปิดเปิดเปิดอีกทีเปิดอีกทีแบงค์ต้องเปิดอีกถึงเชื่อกูมาแน่นอนอีกรอบนึง
มังกรไหม มัง
เปิดอีกทีเปิดอีกเปิดเปิด
กรเปล่า แพ้ไม่พอเลยเฮีย
เพื่อเติมดี
นะ เติมมือไหนกดเติมมือไหนเก็ตแม่ว่าเสียตังค์จนได้
<laughs>
เฮียเอ้ย แม่มาไอ้เฮียจบแค่นั้นไอ้เฮียเจอกู
เออ
แม่
เออ
ไอ้เฮียกูจะทนแล้ว แม่หัวดอ เฮียเลขบัตรเลขเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยคนดูผมแจกแต้มยังวะ
แปลกมั้ยเนี่ย
แจกแต้มยังอ่ะ แป๊บนึง ต้องแจกแจกอะไรอ่ะต้องแจกอะไร เมื่อกี้ เออ
เออเออเออ รอที่รัก ดูเลขหลังบัตรเครดิตหน่อยดิเลขอะไรอะไอ้สามตัวหลังอะดูหน่อย
ที่นะสรุปที่ใช่ไหม
ดูให้หน่อยเร็วเอาบัตรไปก็ดูให้หน่อย skin เปิดต้นปีมันต้องมีของมันปีมังกร
<laughs>
เนี่ย
ของมันต้องมี
สามร้อยเท่านั้นแหละ
โกหกอีกแล้วชอบโกหกอะไรช่วง
อาอาอาสามพัน
เราอ่ะแรงเกิน
เออมันมัน skin มัน limited เออ limited แล้วพิมพ์พิมพ์ให้หน่อยเร็วดูเลขหลังบัตรแล้วพิมพ์ให้หน่อย เออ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 
Microphone muted.
แจกขี้นะแจกขี้นะ
คนมันอยากจะมังกรเลยไหม แล้วเย็ดแมวแม่ต้องแม่งต้องคาใจแน่ๆ ทำทำไมวะ
Microphone activated.
กูไม่น่าไปเปิดตั้งแต่ทีแรกเลยวะ
เออมึงเชื่อกูดิยังไงก็ติด
ไม่ แล้วผมชอบผมชอบอยู่อย่างหนึ่งไอ้เหี้ยไก่ยุใช่ปะแล้วแล้วพี่โอ่งก็ชอบเนี่ยนั่งหัวเราะอยู่ในช่องอ่ะ
อ๋อเขาก็นั่งขยันพิมพ์เนี่ยเอาเลยเอาเลยพี่เอามาพี่เอามามา เดี๋ยวก็รู้ว่ามาเปล่า
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมันจะมารอบสุดท้าย
แล้วจะมาทำพ่อไม่มารอบแรกอ่ะ
อ้าวเฮีย ของมันของพวกนี้มันต้องมาแบบขั้นเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อน
พิมพ์ช้าขึ้น
มันมาแน่ๆนะพี่โอ่งเขาว่า ยุยุสายยุเหมือนกันด้วยว่ะ
อะไรวะเนี่ย ใช่วะขอเดาเลย <laughs> เหี้ยแม่แล้วกูตาถูก <laughs> พิมพ์เลขบัตรลอกกูไงพิมพ์ให้กูสองตัวไงแล้วบอกกูว่ากูโอนสามพันแรกกับเลขตัวท้ายดีถ้ากูจำได้ จบ <laughs> จำเลขได้กูจำเลขบัตรกูได้ ยี่ ทะเลนไง จัดไปหนึ่งแพ็ค ทองกิฟโอ้โหเย็บแม่ขาวโพลน ว่าไม่ใช่ว่ะเพื่อน
มันมันมันอันนี้มึงเปิดได้กี่ที
โอ้โห ขาวจั๊วเลย
เปิดได้กี่ทีอะเพื่อน
อีกสามทีมั้งพี่
ตามที่ฮุบมันมันมาตอนสุดท้าย
แม่ขาวแบบ พี อาร์ เลยเฮ้ยไอ้หูมาแล้วเย็ดมา
มาแล้วกล่องทอง
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
จะอะไรเอ่ย
อุ้ยแล้วทอง
จะได้อะไรเอ่ย
ทองจี แล้วทองแบบว่าทองจี โอ้โหเย็ดแม่ เค เอส
เอ เค เอส Battle Stat
โอ้ยไอ้เฮียยังดีได้นี่มากระบอกนึงไอ้เฮียของเท่
Stat
โอ้หมดรอบแล้วมั้งกูว่า
เพื่อน
กูอยากได้ เอ็ม โฟร์ เด็
มึงไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
เรื่องแม่ไปไปไป
เฮ้ยทองมาอีก
นี่ไงทองมาอีกเห็นปะ
เฮ้ย ยัดแม่เบอร์ริวอะไรวะนะมันไม่ใช่ลายนี้นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
คนละอันพี่
โบราณพี่
จบ
มันเปิดรอบเรา
เฮ้ยมาต่อเนื่อง
มันเปิดรอบละเท่าไหร่วะ
เฮ้ย ทองมาตอนนี้ยังจัด
โอ้โหไอ้หน้าเหี้ยเอ้ยเย็ดแม่บูปิน
ปูปิ้น ได้แต่ Battle Stat ทั้งนั้นเลย
ไอสัตว์เอ้ยพากูลุ้นด้วย
อ้าวไม่ได้เลยเลยเหรอ
ไม่น่าถามนะไอ้เหี้ย
วันนี้ไม่ใช่วันของมึงเพื่อน
พ่อมึงสิ แม่เอ้ยกูไก่ไปแล้ว โห skin กูเ หี้ยโคตรปัญญาอ่อนเลย
User left your channel.
<laughs>
เหี้ย skin โคตรต้องเลยสัตว์ โอ้ไม่มีดีๆเลยเหรอวะ โอ้ลาย skin อย่างกังเลยเหี้ย
เอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้พวกมึงมาเล่นพอยแบงค์ไอ้พับจีกันปะไอ้ไอ้ก๊อต
ก็มันยุคพับจีอะเพื่อน
มึงกดแรงได้แล้วเหรอวะดีมึงอะ
ไม่ได้กดแรงเพื่อนกูยังกดแรงไม่ได้
โอ้ยเฮียขนาดห้องไม่กดแรงมันยังโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
รออะไรพวกเหี้ยนี่อย่างเก่งเลย
มันมันมาเก็บ battle pass กันมั้งพี่
มาเก็บอะไรนะ Battle Pass เหรอ
ใช่
ชันพี่ขอเล่นเกมสองเกมเดี๋ยวพี่ไปนอนละ
ได้ได้พี่
ไม่ได้เหี้ยเลยสัตว์เจ็ดแม่ หนึ่งกู
แต่ battle pass หมดแล้ว
ไงพี่โอง นะบอกแล้วไอ้เหี้ยแม่งจบไม่สวยกูไก่อยู่แล้วไอ้เหี้ยแม่งก็ไม่ออก
ไอ้แบงค์รอบที่แล้วมึงรอบที่แล้วตอนที่มึงเติมเบอร์เรียวมึงโดนไปเท่าไหร่นะ
โอ้ยแม่ห้าหมื่นหกหมื่นอะ แต่เวลแปดเวลสิบอะเวลสิบอะหกหมื่นอะแต่เวลสิบอะคือแบบว่า
ชวนดิชวนดิแบงค์ชวนดิ
full อะ กูได้จับอยู่แป๊บเดียวมั้งก็เลิกเล่นกัน
กูจำได้ว่า กูจำได้ว่ากูโดนไอ้เหี้ย เอ็ม โฟร์ หนักอยู่
ใช่ป่ะมันออกยากไง
เออ
เห็นไหมโคตรเท่เลยวะ
ชวนดิแบงค์
ที่กูที่กูได้มากูอัปเกรดไม่ได้เหรอวายไกด์
พี่กดจอยเลยนะกดจอยเลย
ไม่รู้เพื่อนกูไม่กูไม่เคย
จอยเข้าไปเด็กจอยเข้ามายังอะ
ไม่เคยซื้อเลยเพื่อน
ไม่เหมือนในสมัยที่มึงอัพดิกูจำไม่ได้มันต้องทำไงนะ ดูไงวะไอ้ว่ามันอัพได้ป่าวะ
ไม่ได้พี่อันนั้น Battle Stat
อ๋อ Battle Stat อัพไม่ได้ต้องเป็นไอ้สีทองสีแดง
เหมือนเหมือนเหมือนไม่ ใช่เหมือนอันนั้นมันเป็นแค่คิวมั้งพี่
วิ่
อันข้างล่างอะที่มันมีกราฟ
มึงดูดิ
อันข้างล่างอะพี่ classic weapon skin อะ
โอ้โหมึงดูสิ แค่สีนี่พลาดว่าแสบตาตากระบอด
สวย จริงพี่ เอ็ม โฟ สวยจริง
แล้วไอ้โฟเท่นะ
จริงพี่ level max อะ
มึงดูดิ
เออเออแม่งเท่ด้วยเหี้ย
หือ เออเดี๋ยวช่างมันเถอะ
หน้าแต่แม่งน่าโดนเหมือนกันนะ
ไปดีกว่ากดเลย อ๋อขอไอ้ปืนมันไอ้นี่อันเก่าไอ้กูบอกอันเก่า
กูยิงโดนร้อยหนึ่ง ยิงโดนร้อยหนึ่งแต่ไม่ตาย นี่ไงพี่อันใหม่ก็นี่ไง
อันนี้อันนี้ก็คืออันเก่าอันนี้มันมันกลับมาขายใหม่พี่
อันใหม่ก็เนี่ย อันใหม่ก็เนี่ยพี่อยู่ใน store ไงพี่แบงค์
อ่ะคืออะไรนะ
อันใหม่ก็อยู่ใน store ไงพี่
ไอ้ดีดีดีพี่โอ๋เขาเปิดให้ดูได้นะพี่โอ๋ผมเข้าไปดูเข้าไปดูได้นะอ่ะอ่ะ ขอดู อ่ะของแท้นะอ่ะถ้าเป็นทรงของแท้เดี๋ยวรู้
เออ
เดี๋ยวรู้เอเลวานเหรอ
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะผมขอชมผมขอชมผมขอชมมาเป็นวิทยาทานให้น้องมันดูหน่อยวะ อ่าไหนโชว์โชว์โชว์
เฮ้ยอวดเว้ยอ๋อเว้ยเว้ย
อุ้ยเย็ดโจ้ของเต็มเลยนี่หว่า
มีโคม่าด้วย
เฮีย
ไม่เขามีเขามีเกือบครบเล้ยเขาเปิดหมดเลยพี่ดูดิอุ้ย
เย็ดโจ
โอ
เฮีย้
เหี้ย
ย
อุ้ยเย็ดโจ้
เฮ้ยมึงยืมไอดีเข้ามาเล่นดิ
พี่โอ่งยืมมาดีดิ พี่โอ่งฟังเสียงอยู่ยืมมาดีแล้วดูดิ
ไม่เขา เขาเล่นเปล่าเขาเล่นเปล่าพี่
ไม่เติมแล้วกูยืมมาดีพี่โอ่งเล่นดีกว่า
<laughs>
ยืม โอ้ยเฮีย โอ้เบอร์เลเวลสิบ
เจโด
เฮ้ยมึงยืมไอดีพี่โอ่งเล่นดิ
โจ้พี่โอ่งเติมอะไรอ่ะ วิเฮีย skin แน่นจัด มีทุกอันเลยอ่ะคือปืนทุกอันแม่งมีหมดเลยอ่ะ ทั้งหมดที่พี่ที่พี่เติมไอไอเซ็ตใหม่อ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่พี่เท่าไหร่เท่าไหร่พี่กดพี่กดไปเท่าไหร่ทั้งหมดอ่ะ
ไม่ใช่
ปลอมกูไม่เชื่อไม่เชื่อโชว์ปลอมปลอมไม่มีทาง เอฟ โฟร์ เวลสิบเบอร์เวลสิบเบอร์สองหมื่นสี่ได้ไงโหไม่น่าเชื่อ โม้สุด ไม่มีทางสองหมื่นสี่ไม่มีทาง เติมสามพันไม่มีภาพเลย ไม่คือพี่มีแล้วแล้วพี่จะเติมพี่เติมอันนี้คืออะไรอ๋อทำไอ้นี่กระทะเต็มแน่เลย กระทะเวลสาม ใช่ป่ะบอกพี่ฟูหมดแล้วค่ะกระทะเวลสาม
เจโด
เยโด
อารมณ์แบบเดี๋ยวผมเติมเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้
เย เออเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่ามันได้จริงนะแบงค์ลองเรียกแบงค์ให้ผมเติมเลยโอเค ไปเยียสุดๆ อุ้ยแต่ที่พี่ผมเติมเป็นแสนนั่นน่ะบอกให้สองกระบอกอะที่ผมเคยทำอะแม่งเวลสิบแม่งทำยาก
ไม่แต่เขาเปิด
แสนเป็นแสน
พี่โองเขามีครบแล้วนี่พี่อันนี้เขาเปิดเขาเปิดเป็นเพื่อนพี่เหรอทำไมไม่ให้เขามา
ใช่ใช่ใช่ ไม่เขาทำเขาพี่โอ่งเลยทำกระทะไงกระทะเวลสามมันจะเป็นเปลี่ยนจะเปลี่ยนสีมันจะแบบว่าเป็นกระทะว่ามี skin แล้วไฟแบบเออมีกระทะด้วย
อ๋อทำกระทะ กระทะด้วยเหรอ
กระทะใหม่อย่าลองกดกระทะใหม่แล้วกดเวลสามเวล max ดิ เท่จัดอะ อะไรไหนขอโชว์ขอโชว์อ่านี่นี่โชว์โชว์
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปืนอะไรอ่ะ
ได้ได้ได้แบบพี่
Battle Stat Battle Stat
ไอ้เชี่ย ได้เหมือนกูเลยว่ะ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ
อุ้ยมาอีก
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรวะ
ใช่ปะเนี่ย เซิร์ฟไหนเนี่ยเซิร์ฟเดียวกันปะเนี่ย แล้ว
โดสูตรเยอะซะด้วยอ้าวขอดู อ่ะอ่ะ
<laughs>
อ่า
เฮ้ย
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 อะไรอ่ะ
เนี่ย
เฮีย
โอ้โหเบอร์ริว
ไอ้เชี่ยง่ายอย่างนี้เลย
ใช่ปะเนี่ยบั๊กปะ
เลย
เหรอวะ
เนี่ยไอดีเนี่ย
เออ
โอ้โห
<laughs>
เฮ้ย
พี่โอ๋เป็นทีมงาน
มันง่ายจังอะ
โอ้ดูดิ
พับจีป่ะไอ้สัตว์
เขาอยู่เขาเขาอยู่คนละเซิร์ฟกับพี่ปะ
เฮ้ยมันทำไมมันง่ายจังวะกูกดเท่าไหร่อัน บิวเห็นแม่บิวด้วยดวงดีนะบิวด้วย
จะยอดทิ้งด้วย
ดูดิย่อยทิ้งด้วยดูดิ
เฮดโดย่อยทิ้งด้วยโหแต่โหเต็มทุกอัน
ดูดิเต็มทุกวันเลยอ่ะ
โหเชี่ย อ่าอ่า เอาเบลเร็วหนึ่ง
เดี๋ยวดู
พอพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วเออผมเชื่อแล้วไหนพี่ แล้วกระทะกระทะสามพี่อัพได้ไหมกระทะสามพี่อัพได้ไหม ไอ้ที่เปิดสามมาอัพกระทะสามได้ไหม อ้าวไม่อัพ อ่ะทำไมถึงไม่อัพอ่ะพี่ ไม่ทำไมทำไมถึงไม่อัพอ่ะไม่ work เหรอ อัพ อ๋อไปไปบูปิน
ใช่ใช่
เดโดบิว ไม่พี่ไม่ต้องอัพเดี๋ยวผมใจแพ็คแค่นั้นแหละเจอผมแค่นั้นแหละเฮียของแท้เจอกู พี่โอ๋แม่งเปิดจะออกง่ายขนาดนี้รอกูเลย
โอ้
อ๋อไม่คุ้มไม่คุ้มอัพ
โห พี่ดูพี่ดูไอ้แน่
ไอ้เหลือเป็น
ไปไม่คุ้มโอ้ย
ของเขาดิ
หมื่น
เชี่ย มึงดูเสกเขาดิ
โพลิเมอร์เหลือเป็นหมื่น
โอ้ยมังกร
เย็ดโดโคตรเท่เลยโอ้ยเชี่ย
โอ้ ย โอ
โอ้
้ ยิ่งโฟยิ่งยิ่งสวยอีก
เย็ดแม่สายฟ้าแบบปั๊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 บ เย็ดโดพับจีแค่ลองใจกูด้วยว่าจะกูท้อหรือเปล่า อย่างชอบเลยได้พี่อกเดี๋ยวจัดเลยพี่รอแป๊บ
เฮ้ยแต่มันวุบวับจังวะ
อ่ะ รอผมเลยพี่เก็บ point พี่ไว้ เจอผมเลยแค่นั้นแหละ แหม แพ็คนี้มันจะออกให้กูบ้างเลยเฮีย
อืม
ไม่เค็มไปตลอดหรอกเฮียปีมังกรเนี่ยปีเนี้ย <laughs> เจอกู
เลยเถิด
เฮ้ยแพ็คนี้กูว่ามาไอ้ไกด์เชื่อกูเดกูได้กิน
<laughs>
แต่กูว่ามันมาเว้ยแบงค์มึงเชื่อกูดิ
กูก็รู้สึกอย่างนั้นเพื่อน กูได้กิน และกูว่าเป็น เอ็ม โฟร์ ด้วย กูสัมผัสได้เลยว่า เอ็ม โฟร์ อ่ะ เอ็ม โฟร์ หนึ่งกระบอก
User joined your channel.
เฮ้ยกูดูนานแล้วกูว่าต้องมีดวงกูเว้ยเพื่อน
เอาแล้วไง
เฮ้ย ปัญหากับมึงหายไปไหนมาดีกว่าก่อนมึงดูนานอ่ะกูว่านี่ไอ้เรื่องดูนานไม่น่าเท่าไหร่แต่ปัญหาตอนเล่นอยู่กูไปไหนเนี่ย
ไปหลับมาดิ
ข้านั่งอยู่ข้างกูแต่หลับกับพ่อมึงอ่ะ ดูไว้ก่อนนี่
อันนี้คือมันรวมหมดเลยใช่ป่าวะ
ใช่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 
หมายถึงว่าเอ็ม
ขอกระทะยังดีวะเย็ดแม่
โฟร์มันมันหมายถึงว่าอันไหนคือดีสุดวะ
ก็เนี่ยสี่อย่างนี้ไงเนี่ย เอ็ม โฟร์ เอ เค เอส กระทะ
อ่ะข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะมันมัน up เวลได้
ข้างบนอ่ะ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 เออข้างบนอัพเวลได้
up เวลอ่ะ
อ๋อ อันดีสุดก็คือน่าจะเป็น เอ็ม โฟร์
ใช่
นี่
เปิดได้กี่ที
สิบทีโดยประมาณไม่เอ้ยไม่ถึงห้าทีโดยประมาณ ตีตารับวิ่ง
ทีที่สี่
ตีตารับวิ่งที
ทีที่สี่ด้วย <laughs>
ว่ามีขาใจ
เสร็จปุ๊บกดสิบหนึ่งทีทีแรกจะไม่มาหรอกทีแรกไม่มาหรอกชิวๆไป อ่าตามภาพตามภาพ
โอ้ย
อันอันนี้คือ
นี่แต่เมื่อกี้เขาเปิดเขาเปิดได้ตลอดนะ
อันนี้คือที warm up เสร็จปุ๊บอันนี้จะเป็นทีจริง
เอาแล้วไง
นี่ครับ เสร็จปุ๊บอยากให้
เฮีย
ดำก่อนพี่
เปิดเลยอยากให้เปิดเลยอยาก
เฮีย
เย้สองอันเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ให้เปิดเลย เปิดดำก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอเค
หลังจากนั้น
เฮ้ยมาแล้วพี่
เฮ้ยเฮียมาแล้วเจ็ดแค่ไอเคสด้วยสัตว์
เฮ้ยไอเคสมาแล้วเฮีย
ไอ้โฟไว้
อื ม
เฮ้ย
ชอบ
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เดี๋ยว
เฮ้ยก็สวย
ไปไป
อีกที
อยู่ก็สวยอยู่ก็สวย
สแตทพี่
อีกที
อยู่
สวยอยู่
อีกทีอีกที
อันนี้ของจริงหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้ต้องมีสักอัน
เฮ้ย เย้
อุ้ย
เปิดดำก่อน
เสร็จปุ๊บกดดำก่อนสองที
แม่ เฮียมัน
เฮ้ย
เปิด
ง่ายขนาดนั้น
ทองทองทอง
เปิดเงินก่อนเปิดเงินด้วย
เฮ้ยทองทองซ้ายซ้ายซ้ายแล้วขวาไปอย่างละหนึ่ง
อ่ะให้พี่เทนเลือกให้พี่เทนเลือกให้พี่เทนเลือก
ซ้ายขวาอย่างละหนึ่งแบงค์
ซ้ายขวาอย่างละหนึ่งโอเคได้เพื่อน
ซ้ายขวา
เพนถูปากซะไป อุ้ยแม่เย็ดเลย
สัตว์เฮ้ยเฮียมัน
มี
มา
กล้ามันเลย
มาพิน
ทำควยแล้วสีทองเยอะแยะวะ
เฮียไว้แล้ว
โอ้ทีนี้เงินทั้งชุด เฮียเอ้ย ทองออกทำเฮียเยอะแยะไอ้เหี้ยให้กูลุ้นวะ
มันจะเงียบอย่างนี้จริงอ่ะ
เฮ้ย
เฮีย เอ็ม โฟร์ แล้วว่า
มา
แม่มาแล้ว
พี่
แล้ว
ไอ้สัตว์
เฮีย
ทีสี่ป่ะ
พี่โอผมเชื่อพี่มาจริง
ไอ้นี่ทีสี่เหรอ
มาจริงไอไอ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์เอ็ม
อัพเวล
โฟร์
เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์
อ่ะเอ็ม โฟร์ ได้ เอ็ม โฟร์ แล้วหนึ่งกระบอก
เบอร์ริวตามมา
เร็วมา
เฮ้ยแล้วมึงรีบกดทำไมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยกูกล่าวมาแล้วเมื่อกี้
รักใครรักใคร
เราไก่
รักไก่รักไก่เอ้ยเอาเว้ยได้ เอ็ม โฟร์ แล้วเว้ย เฮ้ยโอเคพี่โอ่งถือว่าใช้ได้สูตรพี่โอเคผมเชื่อแล้วผมได้แล้ว เอ็ม โฟร์ อ้าวเล่น เอ็ม โฟร์ ไม่ล็อกอ่ะ
ไฮ ไฮเอาพี่ไปที่ไฮเอา มันมันล็อกไอ้นี่อยู่แล้วว่าไม่ให้นี่
คือยังไงอ่ะพี่ต้องทำไงอ่ะ
พี่ double click ดิพี่มันจะมีให้กดใช้อยู่
หัวข้อไหนอ่ะไอที่ เอ็ม โฟร์ ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่เดี๋ยวตรงไฮเอาแล้วก็ weapon ก็ได้
ที่ขวาปะ
ไอ้แบงค์มันบอกเอ้ยมันบอกมันบอกให้มึงเล่นเลเวลหนึ่งเลเวลเลเวลยี่สิบว่ะ
ที่ขวาที่เอ็มโฟร์ปะ
ที่ขวานั่นแหละพี่
unlock เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง unlock พี่ไม่ต้อง unlock ล็อกไปอย่างนั้นกันแหละ
อ้าว
รู้
ล็อกไว้ทำไมอ่ะ
ไอ้แม่ง รั่วเลยล่ะ
เออ รั่ว
กด
กดใช้
ดิเฮีย
อันบนไงกดกดอันบนเออ
ไปเลยพี่ ใช่พี่กดแค่บน
ไอ้ยมันเลเวลสิบยังไงวะมันต้องมันก็ต้องซื้อเพิ่มเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ
พี่พี่ไปที่ไฮเอาอ่ะมันจะมีให้นี่อยู่
เอองานนี้มีแล้วใช่ไหมก็เอาไปย่อยดิงี้พี่เอาไปย่อยได้เดี๋ยวปะ
ใช่พี่ต้องเอาไปย่อยปืนพี่
ใช่เอาไปย่อยได้
นี่
แล้วเอา
ปืนไหนที่แบบ
ย่อยก็อัพได้เลยดิ
ใช่ พี่ดูดิว่าพี่อัพได้ไหมหมายถึงว่าเนี่ย
ปืนไหนที่พี่ใช้ก็พี่พยายามล็อกไว้พี่เผื่อแบบไปกดโดนย่อย
ไอไงอัพ อ่ะแล้วไหนอ๋อการกดโดนย่อย มาอะไรเอานี้ก่อนแล้วเราเราไอไอไอ้งั้นไฮเอา
ไปที่ไฮ ไฮเอา
ไอแคป หรือว่า weapon
น่าจะอันขวาสุดป่ะพี่ขวาสุด
ขวาสุดพี่
ที่กด
นี่เหรอ
ปิกเอเทีย ไม่ใช่พี่ตรงอะไรซาซาอะไรซาอะไรเวกอะไรนะซาเวกอะ
ซาเวสซาเวส ซาเวสอ่ะพี่
อ๋อซาเวตอ่าซาเวต อ๋อแล้วก็ย่อยพวกนี้เหรอ โอ้เฮียขยะปื้อเลย
ขยะเทียบเลย มันมีร่างซ้ายอยู่อะพี่มันมันแปลภาษาไทยว่าอะไรกันไม่รู้อะ ร่างซ้ายอะ เดี๋ยวเลือกก็บอกที่ซ้ำมั้งพี่
อ๋อ select in order นี่เหรอ
มันจะมีไม่มันอันอีกอัน
แต่มันเลือกที่เราติ๊กไปด้วยดิ
มันมันอีกอันหนึ่งพี่
อ๋อเลือกที่ไม่ใช้เหรอ
ใช่ใช่ที่มันซ้ำกันอะมีกระแบบกระบอกซ้ำกันอะ
อ๋อโอเค
เยอะขยะโคตรเยอะอะ
ปั๊บ
เท่ากับกีโดนเท่าไหร่วะ หมื่นหนึ่งปะ
เอ่อหกพัน
เดี๋ยวแป๊บเดียวด้วยหกพัน
เติมไฟเหรอ
เติมไฟเติมไฟเติมไฟเอ้ยเฮีย มันย่อยที่กูใช้วะ เออย่อยแม่งไปเถอะ skin แม่งปัญญาอ่อน อ๋อนี่คือมันย่อยอันซ้ำใช่ไหม
ใช่มันจะมีแบบซ้ำด้วยพี่
อ๋อย่อยอะไรที่มันซ้ำจะย่อยหมดโอเคโอเครู้เรื่องครับพี่รู้เรื่อง อ๋อก็จะเหลือไว้ให้กระบอกหนึ่งที่ไม่ซ้ำ ไอ้เชี่ยพี่มีเป็นหมื่นพี่ย่อยกี่ทีวะน่ะ โด อ๋อซ้ำๆย่อยทิ้งหมด อ่าเสร็จปุ๊บแล้วแล้วผมทำไงนะอัพไปที่ weapon ปุ๊บอันนี้
ใช่
อ๋อเวลสอง
เวลสองพี่อัพเวลสองได้
อุ้ยเฮีย กว่าจะสิบพ่อมึงอ่ะ
มันมันเจ็บตรงบูปินนี่แหละพี่
ไอไอ
ต้อง
ไอใบบูปินมันออกยากใช่ไหม
ใช่
แม่
เออ
เออ เฮียไม่เป็นไรหรอกเดิมๆก็พอเดิมๆเดิมๆก็เท่แล้วน้อง